สวัสดีค่ะ นางเพ็ญนภาพันสุขค่ะ หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมทักษะพื้นฐานอาชีพ ศูนย์พัฒนาศักยภาพคนออทิสติก จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ ซึ่ง เราได้ ร่วมกับผู้ปกครองอบอบรมโครงการอาชีวบำบัดนะคะสำหรับบุคคลออทิสติก และผู้มีภาวะใกล้เคียงค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีหนึ่งครอบครัวที่นำกิจกรรมนั้นมาต่อยอด
สวัสดีค่ะ ชื่อเกสรล่มซ้ายค่ะ แม่ของนายชนการล่มซ้าย แม่ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมอบรม โครงการอาชีวบำบัดค่ะ คือมีการปลูกตะวันงอกค่ะ อุปกรณ์ของเรามีนะคะ มีเมล็ดทานตะวันค่ะ ของแม่ใช้ของลายไทยค่ะ แล้วก็มีผ้า มีไม้ทับค่ะ แล้วก็ถาด ที่สำคัญม็อกซี่นะคะ ใช้สำหรับขีดค่ะ แล้วก็ดินค่ะ ขั้นตอนการปลูกนะคะ ขั้นแรกเราเอาเมล็ดทานตะวันไปไปล้างน้ำแล้วก็ไปแช่น้ำหนึ่งคืนค่ะ แล้วมาห่อผ้าไว้อีกหนึ่งคืน แล้วเราก็มาเตรียมดิน เกลี่ยดินให้เรียบ แล้วก็เอาไม้ทับ แล้วก็เอาเมล็ดโรยค่ะ เราต้องใช้ตะกร้านะคะ ร่อนดินใส่ค่ะ มันจะได้ละเอียดค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ม็อกซี่เป็นขีดน้ำก็เป็นเสร็จพิธีค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเก็บเกี่ยวนะคะ แม่จะใช้เป็นคัตเตอร์ตัดค่ะ ตัดใส่กระมัง แล้วก็ไปล้างน้ำสองครั้งค่ะ ต้องล้างน้ำสองครั้งนะคะ มันถึงจะสะอาดค่ะ
คนสารตะเกียบ ค่ะ อาทิตย์ละ แสดงว่าเดือนนี้เป็นศูนย์ ครั้งละประมาณ ค่ะ
หลังจากเราปลูกเมล็ดทานตะวันครบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ เราจะได้เป็นต้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็มาตัด มาตัดแล้วก็แพ็คถุงได้เป็นผลิตภัณฑ์ของเราแบบนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณทางศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่มีโอกาส ให้ได้ไปอบรมโครงการอาชีวบำบัดค่ะ และต่อยอดเป็นรายได้ของครอบครัวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ